ธัญวาสค่ะ ก็บอกแล้วว่าพอมาถึง นัดแนะกันเรียบร้อยที่แต่งงาน ทั้งสองฝ่ายก็ เริ่มพิธีทันที เขาบอกไว้เลยนะคะในนี้ ที่ดิฉันเอาตำรามาวางนี่เพื่อจะบอกว่าไม่ได้พูดเอง หรือไม่ได้เขียนเอง ได้ นำตำราที่เขาเขียนมาวางให้ดูว่าเขาว่าอย่างนี้นะ แต่ ดิฉันอาจจะโยง ให้เร็วขึ้นถ้าไม่อย่างนั้น100 กว่าหน้านี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ตอนนี้ก็บอกการเริ่มแต่งงานเนี่ย เป็นการที่จะต้องเชื่อมโยงดวงดาวในนพเคราะห์เข้าตำแหน่งมงคล เพี้ยนบอกแล้วฮินดูทำอะไร เขาต้องดูดาว ดาวดวงไหนเข้าตำแหน่งไหน ก็ปรากฏว่า พอดาวได้ฤกษ์พูดง่ายได้ฤกษ์ ก็ การได้ฤกษ์ก็คือพระทักษะมอบข้าวของให้ฝ่ายชาย แล้วก็มอบข้าวของให้แก่พระธิดา เพราะทางฝ่ายผู้หญิง นอกจากขอผู้ชายแล้วจะต้องมีสินสอดให้ฝ่าย ชาย แล้วก็ต้องมีทรัพย์สินให้ฝ่ายธิดาของตนด้วย เพราะฉะนั้นเวลาแขกแต่งงานที ทางฝ่ายมาผู้หญิงค่อนข้างจะ ยุ่งยาก ใครเขาถึงจะบอกถ้ามีลูกสาวแล้ว อินเดียส่ายหัวเลย แล้วก็จะตกนรกขั้นปุตระด้วยคือถ้าไม่มีลูกชายลูกชายจะช่วยจากนรกได้ถ้ามีแต่ลูกสาวแต่งงานลูกสาวที่เสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ปรากฏว่า พอเขา เรียกมันว่ามีวางสินสอดกันฝ่าย เอาละ หัวหน้าขบวนเจ้าบ่าว ตามเคย เรื่องทั้งหลายของวิษณุทางนั้น ท่านจะทรงทราบบางไม่รู้แต่ท่านพูดอย่างนี้ บอกว่า ในงานแต่งงานคราวนี้ ขอให้ มหาศิวะ ทรงเป็น ผู้เป็นพระบิดาโลกเอางี้ดีกว่าง่ายดี ส่วนพระสตรีนั้นก็จะได้เป็นพระมารดาของโลก ด้วยจาก พระอุมากับพระสดาศิวะข้างบนท่านไม่ลงมายุ่งเกี่ยวต่อไปพระศิวะรุทรศิวะกับพระแม่สตรีทำหน้าที่แก่โลกแทนทั้งหมดสองพระองค์นั้นไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้ว และ เป็นผู้ที่ประทานมิ่งมงคลให้แก่โลก เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม ที่เห็นพระแม่สตรีแล้วไปคิด พุทธสวยมากคิดเกี่ยวกับตัณหาราคะกับพระแม่สตรีไม่ได้เลย ถ้าเผื่อใครมันคิดอย่างนั้น ขอให้พระศิวะประหารสิ ก็อยู่ดีก็มาบอก ว่าสตรีสวยมากนะ ใครเห็นแล้วจะมารักใครตัณหาราคะไม่ได้ ขอให้พระศิวะประหารเสียก็แล้วกัน ในที่นี้ก็ประหลาด พระศิวะพูดแค่นี้ บอกเนี้ยบอกประหลาดประหลาดไหมล่ะแล้วกลับเลย พูดทิ้งไม่แค่นี้นี่นะสวยมากนะใครดูก็ไม่ได้นะดูแล้วมีตัณหาหลักอะข้ามทิ้งสักแล้วกันแล้วก็กลับบ้านตัวเองเฉยเลย ทางนี้ก็ทำพิธีแต่งงานกันต่อพิธีต่อคือก็ต้องเดินวนรอบกองไฟทักษิณาวัตร สามรอบทักษิณาวัตรคือกองไฟต้องอยู่ตรงขวาแล้วก็ต้องเดิน จูงกันนะคะ สามรอบด้วยกัน ในระหว่างที่จูงกันเดินเนี่ย แล้วมันก็เกิดเรื่อง มันจะเกิดเพราะพระศิวะรู้แล้วหรืออะไรก็ไม่ทราบแล้วเขาว่ากันแล้วกัน นี่อิตากาน่าก็เขียนบอกมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่มันไม่ดี คือมีลมพัดมา แบบผู้หญิงเวลาแต่งงานก็นุ่งผ้าสาลีกรอมเท้านะคะหน้านี่ปิดคือคลุมทั้งตัวค่ะไม่ใครเห็นเลยว่าเจ้าสาวนี่สวยหรือไม่สวยอย่างไรไม่มีใครรู้ ลมก็พัด เปิดผ้าตรงชายพระบาทกำลังก้าว ลมพัด ก็เห็นพระบาทในนี้คุณฟังนะปะละ พระพรหม ก็ได้เห็นพระบาท ของพระสตรีพระพรหมนี่ อย่าลืมนะคะเป็นพ่อพระทักษะพระทักษะเป็นพ่อของพระแม่สตรีเพราะพระพรหมจึงเป็นปู่แท้ๆของพระสตรี อยากจะรู้ว่าเอ๊ะปู่หลานไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ไม่เคยเอาว่าไม่เคยเห็นกันแล้วกัน เขาก็รู้อยู่รู้ว่าคนที่กำลังแต่งงานเนี่ยหลานตัวเองลูกพระทักษะพ่อเขาก็นั่งอยู่นั่นแล้วก็หลานก็มาแต่งงานตัวเองก็เป็นประธานนั่งอยู่นี่ คนที่แต่งงานด้วยคือพระศิวะก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง พระพรหมก็เกิดความมหัศจรรย์ คุณดูเถอะเห็นพระบาทพระพรหมนี่คงเจ้าชู้ ไม่เจ้าชู้เขาจะเที่ยวลิขิต คนที่แต่งงานคนแต่งงานอยู่ที่แต่งงานกับคนนู้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นพระพรหมนี่ ต้องเจ้าชู้ เพราะเห็นปลายพระบาทของพระแม่สตรี เอาเป็นว่าไม่เคยเห็นหน้ากันแล้วกันเขาว่า ไม่ได้สิ มโนเลย แหม เท้ามันอวบขาวอย่างนี้ขามันต้องสวยเหมือนต้นกัตทรีผู้หญิงสวยเนี่ยก็บอกขานี่ต้องเหมือนกับต้นกล้วย อย่าไปเอากัตทรีต้นนี้มันงามๆก็อย่างนี้กันเอากัตทรีต้นขนาดนี้มันจะต้องเรียวสวย หน้าตาเป็นไง ทำยังไงก็ไม่เห็นเพราะผู้หญิงนี่เวลาแต่งงานเขาคลุมหมด ทำไมอยากเห็นหน้าเจ้าสาวขึ้นมา คือมองเห็นเท้ามโนไปถึงขาว่าสวยก็ต้องมโนหน้าตาสวยแค่นั้นโถก็หลานแท้ๆ อยากกันนั้นเลย ก็เอาฟืนใส่ก็เวลากองไฟก็เดินเราก็ต้องใส่ฟืนเอาเป็นว่า แกใส่ฟืนเข้าไป แล้วก็ เพื่อจะให้ไฟมันลุกขึ้นมามากขึ้นในฟืนที่เขากายกันเขาเอาน้ำมันงา เทลงไปให้ไฟมันลุก พอน้ำมันงาโดนฟืนก็เกิดควันคลุ้งขึ้นมา พอเกิด พระพรหม ได้โอกาส ไปเปิดดูหน้าของพระแม่สตรี ก็คงควันคงมืดไปหมดตรงนั้นแกก็ลุกขึ้นไปเปิดดูหน้า มันไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่ แต่เขียนแล้วก็บอกเป็นงั้น พอควันมืดหมดไม่มีคนเห็น ก็ไปเปิดดูพระพักของพ่อแม่สตรี เปิดดูเท่านั้นเขาเขียนเองนะคะดิฉันไม่ได้ พูด ส่งเดชไป พอเห็นก็นั่นแหละค่ะ ตะลึง ด้วยตัณหาราคะ ทำให้ เขาเขียนไว้ดิฉันว่าก็แปลก เทวดามีเชื้อได้เหรอคะ พระพรหมมาแล้วนะคะ ก็มีเชื้อหยดออกมาสี่หยด ร่วงลงสู่พื้นดินเดี๋ยวจะบอกว่าเชื้อสี่หยดนี้มันเป็นอะไร หรือเขาต้องการที่จะเขียนว่าให้มันเกิดเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ พระพรหมก็รีบ กลับมานั่งตกตะลึงตกใจ เชื้อแห่งพระองค์หยดออกไปสี่หยด แต่ที่จริงตอนนั้นมีใครเห็นเพราะมันมืด ควันคลุ้มไปหมดแต่แน่นอนที่สุด ผู้ที่รู้เห็นตลอดเวลา ก็คือมหาศิวะ มหาศิวะซึ่งเดินนำหน้ามา ข้างหลังเกิดเรื่อง มหาศิวะบอกว่า เจ้าผู้ทำบาปร้าย เจ้าได้มีตัณหาราคะ ในการมองหญิงอันเป็นที่รักของเขาเอาก็หลานเขาเอาละพระหลานเขาก็พูดอย่างนั้น เจ้าคิดว่าการนี้จะไม่มีใครรู้เลย แต่ข้า ผู้ไม่มีอะไรในโลกทั้งสามนี้ที่จะไม่รับรู้ บรหมา เจ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ เจ้ามันโง่เขลาเบาปัญญา ดังก็เปรียบเทียบพระองค์นั้นเหมือนน้ำมันงาที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดงานิดเดียว และ ข้า ผู้เป็นดั่งน้ำมันงาจะอยู่ในเมล็ดงาเขาเปรียบงั้นก็แล้วกัน ให้เล็กที่สุดยังไงก็มีน้ำมัน ข้า ต้องรู้เรื่องนี้แน่นอน และตะกี้ก็ได้ยินแล้วใช่ไหม มหาวิษณุเทพบอกว่า ถ้าใครมองนาง แล้วเกิดตัณหาราคะขึ้น ต้องประหารเสีย เพราะตอนนี้ เพื่อทำตาม ที่วิษณุเทพรับสั่งไว้ ข้า จะต้องประหารเจ้า แล้วก็เงื้อตรีศูลขึ้น อาวุธนี้ไม่มีใคร รับได้เลย เทวดาทั้งหมดนั้น ก็เอะอะ ตกอกตกใจเป็นอันมาก ว่า บรหมา จะถูก มหาเทพทรงสังหารเสีย ตอนนี้เอาไว้ตรงนี้เนาะ ปรากฏว่า เจ้าบ่าว ก็เกิดจะประหารปู่ของเจ้าสาวขึ้นมา ผู้ที่ก่อเรื่องแล้วไปแล้ว ขอเรื่องไหนคือมหาวิษณุ ขอแล้วก็กลับไปเฉยๆปล่อยให้เขามีเรื่องกันข้างหลังซึ่งจะอ่านแล้วก็สงสัยว่าอ้าว ทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นดูซิว่าพระวิษณุเทพ ขอแล้วให้แล้วจะทำอย่างไรต่อไป วันนี้เอาไว้แค่นี้สนุกดีนะว่า พระทักษะพ่อตา แล้วก็พระพรหมมาก็ปู่ของเจ้าสาว อย่างตาแต่งงานยังไม่เสร็จสิ้นเลยเจ้าบ่าวก็จะฆ่าปู่ของเจ้าสาวถ้าฆ่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวก็ฟังสวัสดีค่ะ